ทำนายดวงชาวราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ดวงของชาวราศีตุลนะคะ การงานการเงินอาจจะยังไม่โดดเด่นนัก แต่ที่แน่ ๆ เลยเนี่ยนะคะ ดวงโชคลาภดีมากเลยทีเดียวค่ะ จัดเต็มได้เลย รายละเอียดทั้งหลายอยู่ในคลิปแล้วนะคะ ติดตามชมกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีตุลค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะโดยอาจารย์เนี่ยนะคะใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโร และพลังหินทำนายมาผสมผสานเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำที่สุดสำหรับดวงชะตาของคุณค่ะ เราจะเริ่มกันที่ทำนายดวงชะตาด้านการงานของชาวราศีตุลก่อนนะคะ ดวงด้านการงานจะเป็นอย่างไร ชาวราศีตุลนะคะ มีการงานที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยทีเดียว ใครที่ยังไม่มีงานทำช่วงนี้ก็จะต้องลุกขึ้นมาทำงานค่ะ ส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้ว ถ้าเป็นงานประจำเนี่ยค่ะ คุณก็อาจจะต้องมีงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยอาจจะจบสิ้นกับงานเก่า ปิดธุรกิจเดิมไปแล้ว แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ แต่ถ้าถามว่าช่วงนี้ธุรกิจอะไรจะดีนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยควรจะต้องธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยตายทุกข์ยากเดือดร้อน ได้ไพ่เดทด้วยค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย การเจ็บป่วยการทุกข์ยากเดือดร้อนเนี่ยนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทั้งนั้นเลยนะคะ จะเป็นหมอเป็นพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์หรือเปิดร้านขายยาอาหารเสริมทั้งหลายนะคะ ดีหมดเลย ขอเพียงแต่ให้เราเนี่ยให้ความรู้แก่คนอื่นด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่เราให้ความรู้ด้วยตัวเองนะคะอาจจะให้ความรู้ด้านการกินอาหารเสริมด้านความสุขภาพอะไรเนี่ยนะคะ มันนำมาซึ่งมีคนสนใจการงานของเราเพิ่มมากขึ้น ขยับขยายได้ด้วยในอนาคตค่ะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนั่งโต๊ะเช้าตอกบัตรเย็นกลับบ้านนะคะ การงานของคุณก็ยังมั่นคงดี เพียงแต่ว่ามันจะค่อนข้างน่าเบื่อ มันไม่ไปถึงไหน มันได้แค่นั้นแหละนะคะ ดังนั้นถ้าอยากให้การงานดีเนี่ยทำเพิ่มขึ้น มีงานประจำแต่อาจจะต้องมีงานพิเศษอื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วย มันถึงจะดีกับดวงชะตาค่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินกันนะคะ การเงินของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลเป็นการเงินที่อยู่ในระยะเวลารอคอยค่ะรอคอยว่าจะได้รอคอยว่าจะมาไหมในที่สุดมันมานะคะมันมาแบบนาทีสุดท้ายมาทันท่วงทีให้ใช้จ่ายนี่แหละแต่ว่าเราอาจจะตั้งอยู่บนความไม่มั่นใจไม่มั่นคงว่าตกลงแล้วเงินจะมาไหมนะคะแต่การลงทุนธุรกิจใหม่ๆ เงินมาค่ะแต่มานิดหน่อยเท่านั้นเองมาแบบตูมๆเพิ่งจะผลิดอกออกผลอะไรเหล่านี้นะคะแต่มันก็เป็นความหวังว่าแล้วเดี๋ยวมันก็จะบานก็คือจะมีผลกำไรผลผลิตเยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นอาร์ติสต์ทำงานด้านศิลปะศิลปินทุกสาขาอาชีพช่วงนี้เงินไม่ค่อยดีค่ะงานจ้างไม่ค่อยมาแล้วแถมอยู่ๆเขาก็อาจจะเทงานเราเฉยๆแทนที่จะได้เงินค่าจ้างล็อกวันล็อกคิวเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะเงินหาย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานจ้างนะคะทำตัวเองให้โดดเด่นเข้าไว้อาจจะต้องอยู่บนโลกออนไลน์โลกโซเชียลให้เยอะๆขึ้นจะได้มีคนจ้างงานสมมุติเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเหล่านี้นะคะจำเป็นจะต้องทำให้โดดเด่นไม่งั้นช่วงนี้เงินหายค่ะเงินไม่ค่อยมีกำไรก็หดด้วยนะคะคนที่มีเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายก็ยังพอจะไปได้ดีนะคะยิ่งเป็นเครือข่ายที่เกี่ยวกับอาหารเสริมเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับอโรมาเทอราปีอะไรก็ได้ค่ะการเงินดีมีเข้ามาเรื่อยๆมีกระแสสะพัดทางด้านการเงินเนี่ยเข้ามาไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะคะและคนที่เก็งกำไรทางด้านประเภทขาย บ้านที่ดินคอนโดอะไรเหล่านี้นะคะก็มีโอกาสว่าช่วงนี้จะได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าการเงินอยู่ในทิศทางอันน่าพอใจเลยทีเดียวนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ความรักของชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้าง ซบเซาหน่อยซึมเศร้าอีกด้วยนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยนะคะคู่ครองอาจจะจากบ้านไปไกลหรือคู่ครองมีความห่างเหินกับเราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันปล่อยให้เราอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเอการู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นซึมเศร้าไปเลยอะไรเหล่านี้ก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยหากิจกรรมใหม่ๆทำบ้างไพ่แนะนำว่าให้ออกไปเจอผู้คนไปงานเลี้ยงรุ่นเลี้ยงสังสรรค์หรือไปทำกิจกรรมเต้นรำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อย่ายึดติดอยู่กับบุคคลคนใดคนหนึ่งเขาไม่มีเวลาให้เราแต่อย่ามามัวนั่งเสียใจอยู่ไปหากิจกรรมอื่นๆทำหรือไปปฏิบัติธรรมบ้างก็ได้ค่ะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วถ้ายังไม่พร้อมจะแต่งงานมีครอบครัวต้องป้องกันดีๆนะคะเพราะมีโอกาสเหมือนกับว่า ตั้งครรภ์มีลูกโดยไม่พึงประสงค์นะคะอาจจะมีเด็กมาเกิดมีอะไรต่างๆแล้วเราเลี้ยงไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยป้องกันดีๆด้วยอันนี้รวมไปถึงหนุ่มสาวที่ยังอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนด้วยนะคะส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนแล้วถามว่าช่วงนี้ความรักจะเป็นยังไงจะมีแฟนไหมไม่มีค่ะไพ่บอกว่าหันไปสนใจเรื่องของการงานดีกว่า ไปทุ่มเทเรื่องของการงาน เดี๋ยวความรักมันจะมาเองแล้วมันก็จะมาที่เกี่ยวข้องกับการงานนี่แหละเราจะอาจจะเจอคนใหม่ๆในวงงาน อาจจะเริ่มต้นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะหรือจะมาขอคำแนะนำปรึกษาให้ช่วยเหลือแก้ไขอะไรกันบางอย่างแล้วในที่สุด ก็ เห็นถึงความดีของกันและกันแล้วก็เริ่มต้นปลูกต้นรักกันได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูว่าแล้วพี่หินเนี่ยอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรักไหม หินบอกว่าให้ดูแลสุขภาพของคู่ครองคนรักของเราด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่อายุ50ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะอาจจะต้องให้ความสนใจที่เกี่ยวกับเรื่องของการกินยาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพคู่ครองคนรักของเราด้วยและรวมไปถึง พ่อแม่ญาติพี่น้องของคนที่เรารักด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ในครอบครัวเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีตุลนะคะเป็นสุขภาพที่ดีพอสมควรทีเดียวแต่ต้องระวังขาเข่ากระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องไม่ใหญ่แต่อย่างเช่นอาจจะเป็นเกาต์ในเบื้องต้นก็ได้หรือว่าลุกโอยนั่งโอยนะคะหรือว่า กล้ามเนื้อไม่ค่อยดีมีปัญหาเรื่องเส้นอะไรเหล่านี้ก็หาหมอนวดก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเยอะแยะนะคะและเขาก็เตือนเรื่องระวังสุขภาพของคู่ครองคนรักด้วยสุขภาพเราเองอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ให้ใส่ใจสุขภาพของคนที่คุณรักคู่ครองคนใกล้ชิดของเรานั่นแหละอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีแล้วเราต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะมาถึงเรื่องของโชคลาภนะคะ อาจารย์จะขอเปิดไพ่ไขรหัสเลขมงคลนะคะซึ่งเป็นศาสตร์เลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยนะคะดูว่าคุณมีโชคลาภที่ดีหรือไม่ ได้เลข1เลยค่ะโชคลาภดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะได้เลข1 The Power อำนาจบารมีพลังแห่งอำนาจบารมีนั่นแปลว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงหรือผู้มีอำนาจผู้มีบารมีนี่แหละนำพาโชคลาภดีๆมาให้กับคุณนะคะช่วงนี้จัดเต็มได้เลยชาวราศีตุลนะคะเลข1เลข2เลข5นะคะ2552 1221อะไรเหล่านี้แหละนะคะหรือว่า125ไปเลยก็ได้ค่ะนะคะแนะนำให้ซื้อวันจันทร์วันพุธและวันเสาร์นะคะจะส่งเสริมโชคลาภดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะเอาละน่าอิจฉาเลยทีเดียวนะคะชาวราศีตุลก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า พลังหินทำนายสรุปอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีตุลค่ะหินทำนายบอกว่าให้สนใจเรื่องเงิน ตอนนี้อะไรที่จะได้เงินทำให้หมดเลยอะไรที่มันมีเงินเข้ามาเนี่ยนะคะใส่ใจมันไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องอื่นเลยเอาแต่เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละเพราะการเงินกำลังจะมีเข้ามาค่ะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วจะทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกค่ะแล้วพบกันนะคะ